ครับสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพอกับช่องสาวสาว in Sweden ย้ำมากินข้าวนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ได้ก้อยเนื้อแซ่บๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะก้อยเนื้อเส้นกับตับเส้นที่เหลือวันนั้นนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าก็เลยเอามาก้อยกินเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าเว้าหลายแก่ห่างนะจ๊ะเนาะแซ่บไปนำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า สุดยอดอลังการงานสร้างอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า กับผักสดๆมากมายเลยนะจ๊ะทุกคนจ้านี่จ้าผักเต็มอัญญะเลยนะจ๊ะทุกคนแซ่บไปนำกันเลยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ามาจ้ามาแซ่บจ้า หิวข้าวซะเหลือเกินเลยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้บ่ได้โบกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าโบกบ่ได้นะจ๊ะเนาะอีกจักหน่อยจะขับรถออกไปเที่ยวข้างนอกนะจ๊ะเนาะขอกิน เป็นน้ำ เปร่านะจ๊ะเนาะ นี่น้ำจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนจ้า มาทานด้วยกันเลยนะคะคนดีกับข้าวเหนียวกล้องหน่อยๆขาแม่อีกแล้วนะจ๊ะนะ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง เบ้าลายไก่ห้างใหญ่ควมใหญ่ควมนะจ๊ะเนาะ ว้าว ตั้งข้างล่างนะจ๊ะทุกคนจ้ะกับช้อนจอมยุทธอีกแล้วมาจ้ะอุ้ย ขาดไม่ได้ก็คือแว่นตานะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ เห็นจางป่างเลย มา ว้าว พระอ้อมกันแท้นะแซ่บ อืม อืม เพชรอำลำ มาอืม อืม ว้าว สม อืม อืมผักหงับ ว้าว นี่ ว้าย ต้มเปื่อยๆต้มกับบ่เปื่อย แซ่บเสย อืม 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 มา คำหน่อยๆนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะถ้ากินคำใหญ่หลายก็สิอิ่มเร็วจ้ะพี่น้อง โอ้แซ่บมาเด้อจ้ามากินก้อยเนื้อ ซอยห่างไปน้ำกัน อืม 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 ว้าว อืม อืม อื นี่ โอ้คันแท้นะอย่างมัน ตอนใหญ่แท้ อืมแซ่บ แซ่บพูดพู อืม นี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะบ่ต้องสับให้ยากนะจ๊ะเนาะตอนมันจังสะใจ ลากมันขึ้นมา ลากมันขึ้นมา แบ่งแหน่จักหน่อยอู้เกรงใจคนเบิ่งนะจ๊ะเนาะอู้น่ะ ก้อย หวาน หยับ จุ่มบุก โอ้ย ยังติดคอนักหนา โอเคจ้ะทุกคนจ๋าไปแล้วนะจ๊ะเนาะสวัสดีนะจ๊ะเนาะขอบคุณและขอบคุณนะจ๊ะเนาะติดมารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden จ้ะทุกคนจ้ะไปพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะเผ็ดแล้วอีกแล้วจ้ะขนาดใส่พริกหน่อยเดียวนะจ๊ะเนาะไปแล้วจ้า สวัสดีนะคะเนาะบ๊ายบายจ้า